ได้เวลาหากับข้าวเย็นอีกแล้วพี่น้องสวัสดีครับผมเออ ไม่ได้ไปเอาผึ้งเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันพี่น้องหาของแซ่บๆในสวนกินครับเย็นนี้พี่น้องจัดไป ครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ อันแรกครับผม อันแรกเรากินอันใหญ่ไปก่อนครับ หน่อไม้พี่น้องเอาเป็นการ เป็นการหาหน่อไม้ฤดูกาลแรกนะครับหลังจากฝนตกนะครับของปีนี้พี่น้อง ก็จะพาดูว่ามันมีขนาดไหนไซส์ไหนนะครับตอนนี้เรา เตรียมเมนูมาแล้วครับพี่น้อง เจ็บเจ็บ ตอนนี้เราจะคัดคัดไซส์หน่อยพี่น้อง ครับ นี่ครับผม พี่น้องมันใหญ่แล้วพี่น้องมันใหญ่แล้ว หน่อไม้ป่าหน่อไม้ป่าพี่น้องโอ้หา ผึ้ง หาหน่อไม้หาอะไรหาปลาอยู่เด็แถวแถวนี้เลยเออ <laughs> หาไปบ่นไปพี่น้อง ลายครับผม อ่าสยัดน้อยหอยสัง <laughs> หอยสังตรงไหนพี่น้อง หาอยู่หากินในสวนพี่น้อง อ้าว นี่แหละเราทำเองกับมือหาเองกับมือพี่น้อง นู่น ล่วงล่วงล่วง ไม่ใช่ อันนี้แรงพึ่งบินมาแล้วพึ่งยังอยู่พี่น้องยังอยู่ สองรังยังอยู่คือเก่า เอาเอา หากับข้าวเย็นพี่น้อง ว่างนี้นะ นี่เราจะพาเดินหาแบบ เย็นๆแบบนี้โอ้โหมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูด้วยพี่น้อง นี่ ครับกำลังแตกแขนงมาเยอะเลยนี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าด้านบนนี่ นี่พอได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้เลยนะ ไม่ได้จะเอาวันหลังนะ วันนี้แค่หาพอได้ กับข้าวครับ ว่ามีแผนแล้วครับ คุณพ่อหามะพร้าวรอแล้ว วันนี้จะทำล้นครับล้น ล้นกะทิ โอ้โห เราได้ปลา ได้ปลาวันก่อนก็เอามาตำน้ำพริกน้ำพริก นะครับใส่ป่นกันล้น กินนอแล้วกินนอเนาะ อันเล็กๆนี้ไว้ วันหลังพี่น้อง พอเริ่มขึ้นแล้วก็โอ้โห พี่น้อง พอเริ่มขึ้นแล้วก็จะ เนี่ย พอเริ่มขึ้นแล้วก็จะไปขายเซมๆครับ อันนี้หน่อชุดแรกๆจะแข็งๆหน่อยครับเพราะว่า มันเพิ่งเจอฝนเนาะ เพิ่งเจอฝนเพราะว่าก่อนที่ฝนจะมามันจะร้อนจะ เอ่อ นี่ครับเพื่ออะไรมันจะกระเด้งกระเด้งหน่อย อ่า เล็กๆอยู่หลายอันอยู่พี่น้อง มาแต่กอนี้โต อ่อนอ่อน โอ้น้อง จะให้ดูอะไรครับ หนึ่งสองสาม กำลังสวยเลยครับนี่ ว้าว เงาเงาไม้ อ้าวจัดไปครับ ด้านล่างมีอยู่สองเล็กๆฝั่งนู้นก็น่าจะมีครับผม ยาสวยงามมากครับผม หน่อไม้ป่าอย่างเงี้ยแซ่บครับผมอร่อยพี่น้อง ผมเอาครีมมาไก่จะมาตัดสงสัยจะไม่ได้ตัดอะไรหรอก ดีนะครับเอ่อเมื่อก่อนผมจะ หาคนเดียวถ่ายคนเดียวมันจะยากเนาะเดี๋ยวมีคนช่วยถ่ายก็ ดีเนาะ นี่ครับ รสแรกมันจะเหนียวหน่อยเพราะว่า ต่อไปครับต่อไปมันก็จะเริ่มโผล่มาหนุนมันตัวนี้แหละโผล่มาจากดินใต้ดิน โอ้โหอันนี้ต้องเอาฝั่งนี้ครับ โอ้โห ตึงตึงโอ้เห็นฝั่งนู้นอีกแล้วครับผม เอ๊ะ มันต้องกลั้นหายใจครับเผื่อมันไม่ถูกจุด นี่ได้มาแบบอ่อนๆพอดีเลยโอ้ อวบอวบ มีข้างล่างเดี๋ยวเราฝั่งนู้นน่าจะง่ายกว่าครับ โอ้อันนี้กำลังกำลังแยกขึ้นมาเลยพี่น้อง ออกจากดินมาเลยทีนี้ ข้าง ทั่วโอ้ โดนจุดแข็งเนาะ โดนจุดแข็งอย่า ตุ่มตุ้ม มีด้านล่างอยู่สองสาม เออ ตัดเหมือนตัดเอาผึ้งอยู่แล้ว เออมันมีผึ้งมาอยู่ตรงนี้พี่น้อง จะยากนิดนึง หาที่ หาที่ซอกยาก พี่น้อง พี่น้องโอ้โห ผมให้ดูครับแขนง นี่ โอ้โหกำลังออกมามันสวยมากเลยพี่น้อง มันเขียว เขียวเหมือนผมอย่างนี้แหละ นู่นครับอีกอันหนึ่ง โอ้ร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้ว อีกอันหนึ่งพี่น้อง อืม น้อง ไปต่อแล้วครับ เกาะไก่ผมโล่งไหมโล่งไหมพี่น้องต้นมงต้นไม้เป็นร่มเป็นเงา หลังลงครับสองคู่พี่น้องสองคู่ครับผม เดี๋ยวเรามีทุนก็จะสร้าง ครับเป็นเป็นเล้าซีเมนต์หลายๆล็อกเลยครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ตัวใหญ่ๆพี่น้องตัวใหญ่ๆ คู่หนึ่งสองคู่ครับบนนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราสร้างใหม่ก่อนครับ โอ้พี่น้องเดินลัดไปลัดมา แต่ผมมาขาอะไรนี่โอ้พี่น้องตะเลิดแล้วครับ โอ้ยพี่น้อง เพิ่งขึ้นครับเพิ่งขึ้น นี่ ดอกกระเจียว ไม่ใช่ครับดอกกระเจียวดอกกระเจียวจ้ะ พี่น้อง ตอนเล็กก่อนเปิด เออไม่ต้องไปเก็บที่ป่าพี่น้องก็พอได้แซ่บกับเขาอยู่ นี่อันนี้อันนี้ต้นมันได้พี่น้อง ยอดต้น ต้นเก่ามันตายหมดแล้วครับนี่ นี่อันนี้ดอกเล็กๆกำลังจะบานออกมาแล้ว นี่พี่น้อง อันนี้ก็ต้นมะระมะระขี้นก โอ้ยดอกที่สามครับ โอ้โหพี่น้อง โอเคนี่แหละครับของแซ่บพี่น้องนิดๆหน่อยๆก็แซ่บครับเพราะว่าเราจะไป กินกับหลนกะทินะครับมะพร้าวพ่อกำลังปอกขูดไว้ครับเดี๋ยว อ่า เราจะยกยอดให้คุณพ่อครับเป็นคน จัดการให้วันนี้เพราะว่าผมมีงานอื่นต้องไปลุยพี่น้องแต่ว่าวันนี้เราหากับข้าวเย็นกันนะกับข้าวเย็นกันก็หาในบ้านในสวนมีแต่ของแซ่บๆนะครับมีประโยชน์ทั้งนั้นพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผม สามดอกก็เอาพี่น้องแซ่บ